สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อ random ว่าพลังงานครูรุครูบาอาจารย์ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคอยคุ้มครองคุณอยู่ณขณะนี้ท่านยังอยู่กับคุณอยู่หรือไม่หากคุณได้ดูคลิปนี้นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่ในช่วงเวลานี้มาคุ้มครองคุณอยู่และตอนนี้หากคุณอยากรู้ว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ยังอยู่กับคุณอยู่ไหมและท่านยังคุ้มครองคุณอยู่หรือเปล่าคลิปนี้จะเป็นคลิปคำตอบที่ดีที่สุดที่คุณอยากรู้นั่นเองค่ะมาค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะท่านต้องการพิสูจน์ นะคะท่านอยู่กับคุณค่ะและท่านต้องการจะเคี่ยวเข็นให้คุณเป็นคนที่มีความพยายามมากกว่านี้ นะคะถ้าคุณอยากจะถามว่าถ้าอยู่กับคุณแล้วทำไมท่านไม่เปิดโอกาสให้คุณสักทีท่านกำลังเปิดโอกาสให้คุณเมื่อคุณไม่พยายามแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เห็นทรัพย์สินที่ท่านเปิดโอกาสให้คุณคะนี่คือ Seven of Wands นะคะตอนนี้เวลานี้ที่ท่านมองเห็นคุณอยู่คุณกำลังจะได้รับโอกาสงานท้าทายที่ท่านส่งมาถึงคุณงานนี้จะเป็นงานใหม่ งานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่หรืออะไรก็ตามที่ณช่วงเวลานี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงท้าทายพลังในตัวคุณพลังสติปัญญาพลังอารมณ์ของคุณและที่สำคัญคุณมีความอดทนมากแค่ไหนนั่นเองและนี่คืออะไรคะนะคะ Queen of the Cold ท่านมองเห็นตัวคุณว่าคุณน่ะมีความพยายามท่านอยากให้คุณพยายามมากกว่านี้สิ่งที่คุณจะได้มานะคะมันต้องคู่ควรและเหมาะสมสำหรับที่ท่านจะส่งมาให้คุณ Queen of the Cold ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นคุณแม่ที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่สวยชอบแต่งเนื้อแต่งตัวรักสวยรักงามนะคะเป็นคนที่ชอบวัตถุนิยมแล้วคุณก็เป็นคนหาเงินเก่งคุณเป็นคนฉลาดเป็นนักธุรกิจที่มองการไกลแล้วมองการไกลคุณก็ต้องลงมือทำบางท่านลงมือทำแล้วบางท่านยังไม่ได้ลงมือทำเดี๋ยวท่านจะมอบงานให้กับคุณเดี๋ยวอยู่ดีๆคุณจะได้เจองานที่มันเป็นงานแปลกๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายการงานของคุณนับจากนี้คุณจะเจอแต่งานที่ท้าทายถามว่าท่านอยู่กับคุณไหมโคตรอยู่กับคุณเลยค่ะแต่ท่านอยากลองภูมิไม่ใช่ว่าคุณจะพึ่งแต่ท่านอย่างเดียวและตอนนี้เวลานี้ท่านมองมายังตัวคุณด้วยสายตาแบบไหนคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะนะคะ ท่านมองคุณด้วยสายตาที่รักเอ็นดูและความพยายามของคุณว่าคุณมีความอดความทนไหม กว่าจะได้เงินมาสักบาท คุณเห็นคุณค่าของเงินมากน้อยแค่ไหน นี่คือ Eight of Pentacles สิ่งที่ท่านจับจ้องมองคุณ คุณใฝ่หาใฝ่เรียนเพื่อที่จะนำเงินมาเข้าสู่ครอบครัวของคุณจริงๆหรือเปล่า เมื่อคุณได้เรียนรู้ เมื่อคุณได้ศึกษา ให้คุณโฟกัสในเรื่องนั้น และเงินนั้นจะเข้ามาหาคุณ คุณเตรียมตัวเป็นมหาเศรษฐี เงินนี้มาจากการทำงาน ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้ทำงาน นะคะ คุณเป็นคุณย่าคุณยาย หรืออะไรก็ตามแต่ลูกหลานคุณจะนำพาเงินทองเข้ามาสู่นะคะ ครอบครัวของคุณนั่นเอง เพราะนี่คืออะไรคะ สิ่งที่คุณจะได้มา สิ่งที่คุณทุ่มเท ไม่มีใครจะช่วยคุณได้ คุณต้องช่วยตัวเองก่อน แม้ว่าท่านจะอยากช่วยคุณ ท่านต้องเห็นความพยายามของคุณเสียก่อน ว่าคุณเป็นคนมีความพยายาม ความหนักแน่น หนักเอาและเบาสู้มากแค่ไหนนั่นเองนะคะ และท่านก็เห็นคุณอยู่ การกระทำของคุณอยู่ แม้บางทีคุณจะเหนื่อย คุณจะล้าขนาดไหน แต่คุณก็ยังมีคนอยู่ข้างหลัง คุณก็เลยไม่ยอมแพ้ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ท่านจับจ้องการกระทำของคุณอยู่ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ตอนนี้ให้คุณโฟกัส หรือคุณเป็นผู้ชายก็ตามแต่ ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงาน เพราะตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆกำลังเดินทางมาหาคุณ คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นราชการ แน่นอนละคุณอาจจะเข้าสัมมนา แต่ถ้าเป็นนักธุรกิจ คุณจะได้เข้าสังคมแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคู่ค้ากับคู่แข่งของคุณ คุณคือคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี การงานอะไรถ้าคุณได้จับแล้ว สิ่งนั้นมันจะมาได้อย่างง่ายดาย ขอให้คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจเท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณ แล้วคุณมีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน ดูสายตาอันเด็ดเดี่ยวของคุณสิคะ สายตาผู้หญิงคนนี้ สายตาที่มีความมุ่งมั่น เพื่อที่จะให้ตัวเองก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ และสายตาของคุณไม่ใช่สายตาแบบสายตาที่จะทำไปวันๆนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ปลายทางคุณอยู่ตรงไหนคะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณมองอยู่ ปลายทางตอนนี้คุณมีทางให้เลือกหลายทาง ทางแรกคุณก็สำเร็จแล้ว ทางที่สองคุณก็สำเร็จแล้ว ทางที่สามมันกำลังจะมาหาคุณและปลายทางนี้ มันจะนำพาเส้นทางแห่งความสุขมาสู่คุณอีกรอบ บางคนเป็นธุรกิจที่3นะคะ ไม่ใช่ธุรกิจแรก บางคนเป็นธุรกิจที่2ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหน มันก็เป็นเส้นทางแห่งความสุขของคุณเสมอ ถ้าคุณอยากมีบ้าน อยากมีอาณาจักร อยากมีที่ไร่ที่นาที่สวนเป็นของคุณ คุณก็จะมีในเร็ววันนี้ เมื่อคุณลงทุนลงแรงนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์คุณเห็นคุณค่าของเงิน เงินนั้นก็จะเข้ามาหาคุณ ทำให้คุณมีโรงงาน มีบ้าน มีคอนโดของคุณในไม่ช้านี้นั่นเองนะคะ ขอให้คุณได้ลงมือทำและคุณลงมือทำอยู่แล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่ท่านมองคุณจ้องคุณอยู่ณขณะนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย คิงถือดาบ คิงที่มีความมุ่งมั่น คิงที่มีความทะเยอทะยาน คิงที่หนักเอาเบาสู้ เรียนรู้ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟังโฉงเฉง และคุณเป็นคนที่พูดตรงๆ ชอบความยุติธรรม ความมุ่งมั่นของคุณนี่แหละค่ะ ท่านมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณที่เป็นครูครูบาอาจารย์ของคุณ องค์นี้ ท่านนี้ ท่านมองเห็นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงที่คุณได้ลงมือลงแรงทำอยู่ณขณะนี้ถ้าเป็นผู้ชายคุณทุ่มเทให้กับการงานมากเสียจนคนอื่นยังทำไม่สู้คุณเลย เพราะคุณอยากประสบความสำเร็จเร็วๆ แม้ว่าฐานะการเงินตั้งแต่เกิดแล้ว คุณไม่ได้เป็นคนที่มีเป็นลูกคุณหนูมาก่อน คุณไม่ใช่ราชาถือถ้วยนะคะ ราชาถือถ้วยนี่จะเป็นลูกคุณหนูมาก่อน แต่คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้วยความพยายามของคุณตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการที่ถีบตัวเองให้ขึ้นสู่ราชามหาจักรพรรดิที่มีบารมี และตอนนี้เวลานี้คุณให้คุณโฟกัสที่ตัวคุณเอง บารมีของคุณผู้ชายโคตรเกิดเลยค่ะ เพราะราชาถือดาบหมายถึงผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณจะกลัวอะไรคะนะคะ ท่านบอกว่าณตอนนี้เวลานี้คุณจับจ้องเลยเรื่องเงินในช่องทางทางด้านการเงินดูสายตาคุณสิคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ที่มาดูคลิปนี้ สิ่งที่แววตาของคุณเมื่อคุณเห็นเงินเข้ามาในบัญชี ไม่ว่าจะเป็น 5 บาท 10 บาท คุณก็พึงพอใจ คุณก็รู้สึกโอ้โหตื่นเต้นตาลุกวาว ตาลุกวาวแบบนี้หมายถึงว่าความสุขที่คุณจะได้รับในเรื่องช่องทางทางด้านการเงิน คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่มีสิ่งไหนที่เวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณแล้ว ยิ่งเป็นครูครูบาอาจารย์คุณแล้ว ท่านก็ยิ่งจะต้องฝึกฝนให้คุณมียาวัคซีนที่ดี มีพลังงานที่ดีนะคะ มีความเข้มแข็ง แต่หาถ้าคุณมัวแต่พึ่งท่าน แล้วเมื่อไหร่คุณจะก้าวเป็นผู้เป็นใหญ่ เป็นผู้มากบารมีแบบราชาถือดาบ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะ การที่คุณได้ลงมือทำไม่ได้รอคอยหวังจะให้ท่านช่วยเสมอ และท่านก็มองเห็นความมุ่งมั่นของคุณยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็น นะคะ คนที่มีอายุ 20 ปีนะคะ ตอนนี้คุณโฟกัสในเรื่องเงิน ถ้าตอนนี้คุณโฟกัสในเรื่องเงิน คุณก็อย่าลืมนะคะ ศึกษาหาความรู้ในวิชาการอย่าทิ้งการเรียนเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ทำไมนะคะ ท่านถึงอยากจะสื่อสารกับคุณเหลือเกิน คุณน้อยเนื้อต่ำใจอะไรท่านคะ มาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ท่านบอกว่าคุณไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจอะไรท่านเลย สิ่งที่ท่านลงมานะคะคุ้มครองคุณ และตอนนี้เวลานี้ท่านบอกว่าการที่คุณได้เจออุปสรรคปัญหา หรืองานที่ท้าทายก็ตามแต่มันเป็นเหมือนวัคซีนที่ดี คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จได้เลยค่ะ บางท่านจะได้ไปงานแต่งงาน บางท่านจะได้ไปงานลื่นเริง ความสุขกำลังเข้ามาหาคุณ คุณไม่ดีใจเหรอคะ เพราะนี่คือความสำเร็จของคุณที่มาด้วยความมานะพยายามของคุณ ท่านคอยดูคุณอยู่ห่างๆ และท่านบอกว่าให้คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองตลอดเวลา แม้ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงระยะเวลาแห่งช่วงเวลาใส่ชุดขาวดำก็ตามแต่ค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านอยู่กับคุณค่ะ นี่คือไฮโลแฟนท่านมาบอกเลยว่าท่านยังอยู่กับคุณแต่ท่านก็คอยตบคอยแต่งให้คุณเข้าที่เข้าทาง ไม่ใช่ท่านจะมาช่วยโอ้โหคุณไม่ทำอะไรเลย คุณนอนเงาะนอนอยู่ดีๆเงินจะมา ไม่ใช่ค่ะ ท่านไม่ชอบแบบนั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างท่านมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นครูครูบาอาจารย์ท่านได้ ท่านก็บำเพ็ญภาวนากว่าจะได้นะคะ เป็นผู้มีญาณวิเศษมาคุ้มครองคุณ แม้บุญของท่านกับบุญของคุณจะเชื่อมบุญต่อกันก็ตาม ท่านก็ต้องสะสมญาณบารมีของท่านเช่นเดียวกัน และตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ท่านมาสื่อสารกับคุณ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ท่านอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บางคนไปขอเลิกงามยามดีในเรื่องแต่งงานนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักแห่ง ท่านบอกว่าไม่ว่าคุณจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักแห่ง ท่านก็รู้อยู่เสมอ ท่านนะคะ คุณเฝ้าวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละสถานที่ แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในตัวของคุณคอยคุ้มครองคุณอยู่ ก็คือพลังครูครูบาอาจารย์เทวดาทั้งหลายนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ คุณนะคะ ตอนนี้เวลานี้นี่คือตัวตนของคุณ ท่านบอกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณขณะนี้ คุณยังอ่อม คุณยังยมบางท่านนะ บางท่านยังมีความอ่อมความยม เพราะมันขึ้นแปดดาบ Eight of Swords คุณจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ ก็ด้วยตัวของคุณเอง แม้ว่าคุณจะไปขอนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านมาคอยคุ้มครองมาคอยช่วยเหลือคุณก็ตามแต่ท่านอยากให้คุณสู้ด้วยตัวเองก่อน เมื่อคุณสู้ด้วยตัวเองจนใช้คำว่าช่างแม่มันนะคะ เมื่อคุณสิ้นสุดคำว่าช่างแม่มัน ไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณจะพูดคำว่าช่างแม่มันเหมือนแม่หมอนะคะ เมื่อถึงวิกฤตจริงๆ มันจะใช้คำนี้แล้วมันจะรู้สึกโล่ง เมื่อมันรู้สึกโล่ง คุณจะเห็นเส้นทางทางออกให้กับชีวิตคุณเห็นไหมคะ ตอนนี้บางท่านชีวิตคุณยังติดขัดในชีวิตหาทางออกหาเส้นทางออกในชีวิตไม่ได้ คุณจงมีสติกับตัวเองสมาธิเป็นสิ่งสำคัญเมื่อคุณมีสติกับตัวเอง คุณจะเจอเส้นทางออกสำหรับชีวิตนั่นเองนะคะ คุณอยากมีเส้นทางออกให้กับชีวิตให้กับธุรกิจการงานของคุณแน่นอน เมื่อคุณโฟกัสแต่ความทุกข์แล้วไฉนเล่าคุณจะหาทางออกเจอ เมื่อคุณโฟกัสในสิ่งที่มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณถึงจะหาทางออกเจอนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เมื่อคุณอยู่กับตัวเองนะคะ มีสติอยู่กับตัวเองถอยออกมาสักหนึ่งก้าวอย่าไปจมอยู่กับความทุกข์ คุณจมอยู่กับความทุกข์ก็เหมือนคุณลอยคอนะคะลอยแพอยู่กับกลางมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยแม่น้ำมองไม่เห็นนะคะชายหาดเลย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีสติมีสมาธิคุณจะเห็นเส้นทางปลายทางที่ คุณจะเห็นเส้นทาง คุณจะเห็นชายหาดที่สวยงาม แล้วคุณจะว่ายออกมาจากกลางแม่น้ำนั้นได้นั่นเองนะคะ แล้วนี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Cup สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ9ถ้วย แล้วคุณจะเห็นเส้นทางลัดได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาครั้งนี้อย่างง่ายดายแม้คุณจะไปปล่อยปูก็ตาม การปล่อยปูก็เหมือนว่าการได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาก็จริงอยู่ แต่ตัวคุณจะต้องมีสมาธิโฟกัสให้ถูกจุด เมื่อคุณโฟกัสให้ถูกจุด ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เพราะบางคนไปปล่อยปูไปปล่อยตามที่แม่หมอบอกแล้วไปทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น เพราะคุณรอคอยไงคะกฎของความขาดแคลนอย่ามีความรอคอยทำทุกอย่างให้มีความสุข แล้วคุณจะได้รับความสุขนี้นี่คือ Knight of Cup Knight of Cup คือถ้วยแห่งเจ้าสัว ถ้วยแห่งความสำเร็จ มันจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นด้วยตัวของคุณ คุณก็ต้องแก้ด้วยตัวของคุณนั่นเองนะคะ แก้ด้วยทางตรงๆแบบนี้แหละค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเตรียมตัวรับความสุขการเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ บางท่านอาจจะมีเบบีเลย เมื่อแต่งงานกันแล้วนะคะ แต่ท่านเป็นผู้ชายนะคะ ช่วงเวลานี้ความสุขจะเข้ามาหาคุณเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ภายใน 8 วันนี้ให้คุณนับไปตั้งแต่ค่ำคืนนี้ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายและท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ 2 ดาบนะคะ คุณกำลังลังเลในเรื่องการเงินของคุณอยู่เห็นการเงินไหมคะ ความลังเลความไม่มั่นใจ มันก็แค่นะคะ เส้นผมบังภูเขาปิดตาคุณอยู่นั่นเองนะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณทำได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณมีความลังเลในเรื่องอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินว่าเงินจะเข้ามาหาคุณในด้านไหน คุณไม่ต้องคิดแบบนี้ ให้คุณโฟกัสในปัจจุบันว่าคุณมีเงินแล้ว มีทรัพย์สินตรงนี้แล้ว แล้วก็คุณก็มุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วเพิ่มทักษะนะคะ ที่คุณ thinking ที่คุณเข้าใจ คุณอยากเพิ่มทักษะตรงไหน เพื่อให้มีเงินเข้ามา คุณก็เพิ่มได้เลยค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในความเป็นตัวของตัวคุณ เพราะคุณเป็นคนเก่งที่หาเงินเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ จงเชื่อมั่นนะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง เมื่อคุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง สิ่งดีๆ ก็จะเกิดกับคุณ Temperance นี่คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพลังงาน บางคนจะได้ย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้งานใหม่ๆ งานท้าทาย ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณ เมื่อได้ตำแหน่งแล้ว หรือว่าเมื่อได้ธุรกิจใหม่แล้วจงทำธุรกิจนั้นให้ดีที่สุดเหมาะสมและคู่ควรที่คุณอยากได้ตำแหน่งนั้นที่คุณอยากได้ธุรกิจนั้นนั่นเองนะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางคนอาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากสถานะจากที่เป็นคุณแม่อาจจะเป็นคุณยายจากที่เป็นคนโสดอาจจะมีใช้คำว่านางนะคะ ก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณได้เปลี่ยนแปลงสถานะจากคุณพ่ออาจจะเป็น คุณตานะคะ จากคนโสดก็จะเป็นคุณสามีนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ The Magician นะคะ ท่านบอกว่าให้คุณรีบลงมือทำ คุณมีความเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีทักษะรอบด้าน เมื่อไหร่ที่คุณมี passion มีความหลงไหลได้ปลื้มในสิ่งใด ให้คุณรีบลงมือทำ เพราะช่วงเวลานี้การเงินของคุณกำลังจะหลั่งไหลถล่มทลายเข้ามาหาคุณ เพราะท่าน ไม่ถล่มทลายได้ไงคะ ราชินีถือเหรียญขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ชื่อเสียงและบารมีของคุณจะมาพร้อมกัน เพราะมันขึ้นคิงถือดาบ ก็เป็นเหมือนนะคะ ถ้าบารมีก็คือแบบเป็นผู้ใหญ่อะเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะค่ะ บารมีเหนือล้น คุมเกมทุกสิ่งทุกอย่างได้ และนี่คือ The Magician จงใช้เวลาให้มีความสุข อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าบอกว่า อุ๊ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เวลาไม่คอยใครนะคะ เวลาเดินไปข้างหน้าเสมอ อายุคุณก็มากขึ้นเสมอ แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้ทำสักที ถ้าคุณไม่ลงมือทำในวันนี้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณมาบอกกับคุณนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะมอบให้คุณณตรงนี้ เวลานี้ว่าท่านยังอยู่ยังคุ้มครองคุณอยู่ แต่ท่านต้องการให้คุณได้ลงมือทำแบบชัดเจนทุ่มเทแรงกายและแรงใจให้เต็มที่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณ นะคะ สิ่งที่คุณอยากจะหลุดพ้นใช่ไหม คุณจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างภายใน 8 วันนี้นะคะ ความลังเล ความอ่อม ความยม ความไม่มั่นใจของคุณสลัดทิ้งออกไปนับตั้งแต่วินาทีที่คุณเข้ามาดูจงเชื่อใจและเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณเอง ณ บัดนี้นี่คือจัดเม้นคำอธิษฐานคำขอพรของคุณภายใน 8 วันนี้ คุณตั้งจิตอธิษฐานให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหานะคะ ที่เป็นปัญหา 108,900 อยู่ขณะนี้คุณจะได้หลุดพ้น 1,000,000%ค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณหวังว่าจะให้ลูกคุณประสบความสำเร็จต่อยอดไปจากคุณหรือว่าคุณพ่อก็ตาม ลูกคุณก็จะได้สอบเข้านะคะ ในตำแหน่งหน้าที่ตามที่คุณปรารถนา ถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุ 20 ปี บวกลบ 20 ปีนะคะ ชีวิตการงานการเงินของคุณ คุณได้ผ่านโปรแล้ว แล้วคุณก็เจอเจ้านายที่ดี เจ้านายคนนี้นะคะ อาจจะเป็นเจ้านายในบุคลิก ในสถานะที่ทำงานเขาอาจจะเป็นคนดุ แต่เวลาไปเที่ยวสังสรรค์เขาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นคนหน้าดุแต่ใจดีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจการงานของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ธุรกิจการงานของคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ มันเด้งออกมาค่ะ นะคะนี่คือธุรกิจการงานของคุณนะคะก็ประสบความสำเร็จในระดับขั้นหนึ่งแล้วหมายถึงว่าถึงฤดูแห่งการที่คุณจะได้หลุดพ้นออกมาจากอุปสรรคปัญหาไม่ใช่คุณหลุดพ้นออกมาคนเดียวครอบครัวของคุณในเมื่อสถานที่ตรงนั้นมันไม่เหมาะสมกับคุณบอกเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณบนบานกับตัวเองนั่นแหละศักดิ์สิทธิ์ที่สุดบนบานว่าภายในเนี้ยถ้าคุณสำเร็จนะบนบานกับนี่แหละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณนั่นแหละบอกว่าถ้าคุณประสบความสำเร็จได้หลุดพ้นออกจากนะคะวิกฤตในครั้งนี้มีโชคมีลาภฉันจะลำถวายตัวฉันเองพูดอย่างนี้ให้ระยะเวลาภายใน6วันนี้ถ้าฉันหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาที่ฉันเป็นอยู่ณขณะนี้ฉันจะให้รางวัลฉันด้วยการซื้อทองคำราคา1บาทอะไรคุณก็พูดไปนี่คือการบนบานกับตัวเองนั่นเองแล้วคุณจะได้หลุดพ้นภายใน6วันนี้สิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณนะคะไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนเลยการที่บนบานศาลกล่าวกับตัวเองนี่แหละค่ะเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดและมันจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วและทันใจต่อค่ะโอ้ my god ค่ะ แล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่นะคะไม่เกิน6วันนี้คุณลองพูดกับตัวเองนะคะให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง ถ้าคุณได้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาภายใน6วันหรือ8วันนี้ฉันจะให้รางวัลฉันจะมาแก้บนด้วยการลำถวายตัวฉันนี่แหละคุณจะทำอะไรคุณถนัดเรื่องไหนคุณก็เอ่ยไปบนบานศาลกล่าวกับตัวเองแล้วชีวิตคุณจะได้ชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ครั้งนี้คุณจะสวยคุณจะมีออร่ามากขึ้นเดอะสตาร์ถ้าคุณอยากมีธุรกิจใหม่นะคะภายใน6วันนี้หรืออย่างช้าภายใน8วันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะคุณจะสวยคุณจะมีออร่าถ้าคุณมีธุรกิจอยู่แล้วคุณอยากนะคะทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้นคุณได้ทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะเพราะสิ่งที่คุณปรารถนามันกำลังเข้ามาหาคุณนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ที่เป็นครูรุครูบาอาจารย์แล้วท่านก็ดุมากท่านไม่ยอมให้คุณได้มาฟรีๆหรอกค่ะท่านต้องการพิสูจน์ความสามารถของคุณซะก่อนก่อนที่คุณจะได้รับอะไรอย่าลืมนะคะการที่คุณเป็นลูกรักอ่ะใช่ว่าคุณจะนะคะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามปรารถนาคุณจะต้องลงมือลงแรงให้ท่านได้เห็นเสียก่อนนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ บางคนจะได้เจอคู่รักค่ะนะคะ เราบอกเลยว่าบางท่านจะได้เจอคู่รัก คู่ soulmate เพราะมันขึ้น Two of Cup ได้แต่งงานเฉลิมฉลองไปงานแต่งงานแน่นอนค่ะ หรือบางท่านคุณก็หันมารักตัวเอง มารักครอบครัวของคุณเป็นแล้วนะคะ แต่ที่แน่ๆ คุณได้เจอคู่รักแน่นอนค่ะ ภายในเร็ววันนี้ถ้าใครเป็นคนโสด ปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้เจอคู่รัก แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่มีคู่แล้ว คุณปรารถนาจะให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุข เพราะมันขึ้น Two of Cup ความสุขที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะเจอคู่ที่ใช่ คู่ที่ตามหากันมาเนิ่นนานนั่นเองค่ะ แล้วยังไงคะ สิ่งที่คุณจะได้มา ยิ่งคุณประสบความสำเร็จด้วยความมานะความพยายามของคุณ นั่นแหละค่ะ คือรางวัลชีวิต เมื่อคุณได้ตามที่คุณปรารถนาแล้วนะคะ บนบานกับตัวของคุณนั่นแหละค่ะ เมื่อคุณได้ตามที่คุณปรารถนาแล้ว คุณอย่าลืมแก้บนตามที่คุณปรารถนานะคะ ต่อค่ะ Oh my god The Tower นะคะ Judgment คุณอธิษฐานว่าให้ปัญหาที่มันรุมเร้าคุณเนี่ยตลอด 8 ปี 8 เดือนหรือ 8 วัน ให้จบภายใน 8 วัน อธิษฐานแบบนี้นะคะ ให้คุณเห็นทางออกนะคะ ทางออกในชีวิต คุณจะเห็นทางออกในชีวิตอย่างรวดเร็ว เร็วกว่า 8 วันด้วยซ้ำนะคะ นี่คือ The Tower ครั้งนี้ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณที่ท่านเป็นครูรุครูบาอาจารย์ของคุณ ท่านมาบอกว่าให้คุณตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ถ้าสถานการณ์คุณเจอหาใครช่วยก็ไม่มีคนสามารถช่วยคุณได้ นี่แหละค่ะ คลิปนี้เป็นทางออกสำหรับคุณ เมื่อคลิปนี้เด้งไปหาคุณด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ ท่านยังอยู่กับคุณ แต่ท่านจะไม่มอบอะไรให้คุณได้มาง่ายๆ ท่านจะต้องให้คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณได้เรียนรู้แล้ว และคุณก็บนบานศาลกล่าวกับตัวคุณเอง ปัญหาเรื่องบ้านของคุณ ปัญหาเรื่องธุรกิจล้มละลาย คุณจะตั้งตัวได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะ นี่คือ Page of Swords คุณจะตั้งตัวได้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีไฟอยู่กับตัวเองตลอดเวลา เหมือนคุณอายุ 16 ปีอีกครั้งหนึ่ง เหมือนคุณอายุ 21 ปีอีกครั้งหนึ่งที่เพิ่งจบมหาลัยใหม่ๆ มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน นั่นเองนะคะ นี่คือ Page of Swords สิ่งที่คุณจะได้มา คือความสุขความสำเร็จความมุ่งมั่น เหมือนคุณเรียนจบนายร้อย แล้วคุณได้เลือกเหล่าว่าคุณจะเข้าสังกัดไหน เข้าสอนอไหน นี่คือความสำเร็จในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่อค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ทันใจคุณนะ บางท่านประสบความสำเร็จบนบานศาลกล่าวใจคุณต้องนิ่งนะคะ อย่าอ่อมอย่ายมนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้โฟกัสในเรื่องความสุข อย่านั่งเท้าคางแบบนี้ การเท้าคางแบบนี้ หมายถึงว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นเอง หมายถึงว่าตอนนี้คุณลดน้ำแห่งความทุกข์ แต่คุณไม่ได้ลดน้ำแห่งความทุกข์หรอกค่ะ เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ เพราะท่านกำลังยื่นของวิเศษมาให้คุณ โดยที่ท่านเห็นสิ่งที่คุณมีความพยายามนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ เราบอกแล้วไงว่า4นะคะ4ถ้วยนี้นะคะ หมายความว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบัน แล้วท่านเห็นความมานะพยายามของคุณ ความสำเร็จนี้จะเข้ามาหาคุณไม่เกิน 6 วันนี้ นับตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณเข้ามาดู นี่ท่านกำลังยื่นเงินมาให้คุณค่ะ คุณจะมีบ้าน บ้านที่พังทลายจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่สวยกว่าบ้านหลังเก่า สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะมีบ้าน คุณจะมีรถ คุณจะมีทรัพย์ มีสิน มีรายได้ เป็นค่าในหน้า รายได้นี้มาจากความมุ่งมั่นความพยายามของคุณ เมื่อคุณเห็นเงินเข้ามาเท่าไหร่ คุณก็จะรักเงินมากขึ้น เงินก็จะรักคุณ นี่คือสิ่งที่ท่านจะยื่นให้คุณนะคะ สี่ถ้วยนี้หมายถึงว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์สายดุนี้แหละค่ะ เมื่อคุณบนบานศาลกล่าวเสร็จแล้ว ให้คุณมีแต่ความสุข มีแต่ความ alert คุณอยากขายที่ขายทางได้ คุณจะขายที่ขายทางได้ ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย โอ้โห โสดแบบรวยๆ โสดแบบสวยๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ครอบครัวของคุณจะได้หลุดพ้น นี่คือพลังงานเป็นครูรุครูบาอาจารย์สายดุท่านมาบอกคุณเลยว่าไม่ต้องห่วงนะคะ อย่าคิดว่าท่านไม่ได้อยู่กับคุณ ท่านอยู่กับคุณ และท่านมาบอกให้คุณได้เตรียมรับโชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ในครั้งนี้ ภายใน 6 วันนี้ และ 8 วันนี้คุณจะได้หลุดพ้น คุณจะเห็นเส้นทางในชีวิต ครอบครัวของคุณที่เคยมีปัญหา คุณจะได้หลุดพ้นสักที ลูกของคุณเคยดื้อหรืออะไรก็ตามแต่ คุณปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณ และเรื่องการเงินก็เข้ามาหาคุณ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ นั่นเองนะคะ วันค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ